พีรดลหน่อยครับในฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้ครับมองฟอร์มของลูกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับเอ่อเท่าที่ผมติดตามดูโดยเฉพาะเอ่อน้องนิวปีนี้ปีที่แล้วเขาเล่นเอ่อตอนนี้เขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างอายุแล้วก็ ประสบการณ์และแมตช์ที่เขาเล่นบ่อยๆเขาจะสะสมมาเรื่อยๆนะครับคือประสบการณ์ตรงนี้ของปีที่แล้วเขาจะมาต่อต่อยอดของปีนี้แต่โดยเฉพาะปีนี้ที่เริ่มเล่นไปฟอร์มเขาดีมาก นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อจังหวะของฟุตบอลการยืดหยุ่นเกมแล้วก็บอลสั้นบอลไกลโอเคตอนนี้มันเป็นธรรมชาติและบางครั้งเขาสอดขึ้นไปยิงได้ด้วย นะครับแล้วก็อีกอย่างความรับผิดชอบตอนนี้เขาเป็นกัปตันทีม
อืม
เขาค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วก็ control เกมทั้งเกมของสมุทรปราการให้เป็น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 ทีมที่ ต่อไปผมว่าใครเจอทีมสมุทรปราการก็น่ากลัว
ครับผมได้คุยกับลูกไหมครับที่ก่อนที่จะเจ็บไปเนี่ยคือฟอร์มกำลังดีมากครับแต่ว่ามาเจ็บบาดเจ็บไป
ครับ คือจริงๆผมก็ติดตามพีระดล ฉ่ำรัศมีตลอดนะครับแล้วก็ พัฒนาการตรงนี้ผมก็คุยเขาตลอดว่าว่าเวลาผมไปดูปุ๊บข้อดีผมจะไม่พูดถึงแต่ผมจะพูดข้อที่เขาจะต้องแก้ไขโดยเฉพาะในเรื่องของเทคนิคของฟุตบอลการจับฟุตบอลการออกฟุตบอลหรือการจังหวะของฟุตบอลมากกว่าตรงนี้แล้วก็ให้เขาปรับตรงนี้แต่ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วผมบอกว่าตอนนี้นะ ช่วงก่อนที่เขาจะเจ็บเนี่ยเขาจะดีขึ้นแต่ตอนนี้เขามาเจ็บปุ๊บแต่ตอนนี้ไอ้มันก็เหมือนประสบการณ์นะครับคือการบาดเจ็บปุ๊บตอนนี้เขาจะเรียนรู้จากการบาดเจ็บด้วยนะครับผมว่าเขากลับมาเที่ยวนี้ผมว่าเขาจะจะดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ผมว่าต่อไปอายุเขาได้ด้วยอะไรด้วยผมว่าต่อไปทีมสมุทรปราการนะครับตอนนี้จะขึ้นไประดับ top top three หรือ top four top five อยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ได้ตั้งเป้ากับลูกไหมครับเรื่องทีมชาติครับในอนาคตครับ
คือตรงนี้นะครับผมก็พูด กับพีระดลตลอดเวลาว่าช่วงหนึ่งของชีวิตฟุตบอลนะครับ เป้าหมายก็ต้องทีมชาติแล้วก็ไม่ใช่ว่าติดไปแค่ไปนั่งดูเพื่อนหรือไปไปนั่นคือพยายามพัฒนาเพื่อลงตัวจริงให้ได้เพื่อเอ่อทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็ชื่อเสียงของตระกูลครับ
ครับผมถึงตอนนี้ครับยังเป็นยังมีอะไรที่ต้องห่วงลูกอีกไหมครับ
ตอนนี้
ในฟุตบอล
ก็เท่าที่ดูก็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 ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเขาแล้วว่าต้องต่อยอดในเรื่องของอาชีพฟุตบอลแหละครับ